อ้าวต่อไปเป็นการให้พรในฉบับของครูโซ่ พนมมือ อาทิตย์หน้าเราก็จะสอบแล้วขอให้ทุกคนนั้นจงตั้งใจให้แน่วแน่อ่านหนังสือสอบแล้วมีสติให้ดีตั้งใจอ่านเท่าที่มีต้องทุ่มเทการบ้านก็ต้องนั่งทำให้ได้ทุกอย่างที่มีความรู้จดจำให้ได้กลับบ้านออกไปอย่าลืมอ่านหนังสืออย่านอนดึกกันอย่ามัวเที่ยวกันขออย่างเดียวว่าต้องอ่านหนังสือขอร้องอีกอย่างว่าต้องทบทวนหนังสือขอร้องอีกอย่างว่าอย่านอนหลับอยู่อย่าให้เราทุกคนสอบได้คะแนนเต็ม ขอคุณอาราธนาพระศรีใหญ่ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการสอบทุกวิชานั้นให้ได้ให้สอบได้ผ่านไปได้คะแนนดีขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนจงตั้งใจขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนจงตั้งใจเอากันขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนจงตั้งใจเอ้าขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนจงตั้งใจขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนจงตั้งใจขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนจงตั้งใจและก็ขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนจงตั้งใจฝึกความรู้เอาไว้ทบทวนให้ดี สอบไปแล้วต้องดูหนังสือหนังหาอย่ามัวเล่นอ่านหนังสืออย่าดูการ์ตูนให้มากขึ้นมากมายอย่าไปมัวแชทกับใครก็ไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งดูการ์ตูนอย่ามัวแต่นั่งเล่นเกมให้เวลาอ่านหนังสือบ้างเถิดแล้วจะสอบได้ คะแนนเต็มสาธุ โยโย โย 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 โยโย ถ้าอยากอ่านหนังสือก็ต้องทุ่มเทกว่าถ้าอยากจะมีคะแนนให้มากขึ้นดีกว่าถ้าอยากจะได้คะแนนเต็มต้องอ่านหนังสือแล้วต้องทบทวนความรู้เลยอย่าไปมัวคุยกับผู้ชายอย่าไปมัวคุยกับสาวคนไหนอย่าไปมัวเล่นหมากเก็บอะไรไปอย่าไปมัวนั่งเล่นเกมตามนั้นให้เวลาสักวันได้อ่านหนังสือกันอยากให้พวกเราได้เกรดสี่ทุกคนอ้าวอยากให้พวกเราได้เกรดสี่ทุกคนอ้าวอยากให้พวกเราได้เกรด และอยากให้พวกเรานั้นได้ ไป แรปสไตล์จบแล้ว พ่อ บอกแล้วว่าห้ามกิน